นี้รายงานผู้ป่วยใหม่ เจ็ดสิบสอง รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หกสิบเก้า แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศ สาม รายนะครับ ยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วรวมปีนี้ สองระลอกนี้นะครับ หายป่วยไปแล้ว สองหมื่นสามพัน ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มคงที่ที่ สะสมคือ แปดสิบสอง คนนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลสนาม สองร้อยสิบห้า นะครับ ก็เป็นในรายละเอียดอย่างไรมาดูใน กราฟพื้นสีเขียวเนี่ยนะครับ เอ่อ ประธานโทษครับ แผ่นสไลด์พื้นสีเขียวนะครับ จะเห็นว่า เจ็ดสิบสอง รายเนี่ยนะครับ ยี่สิบเอ็ด รายมาจากระบบบริการนะครับ ก็พูดง่ายๆเดินเข้าไปรับการบริการในโรงพยาบาลอะไรทั้งหลายนี่นะครับ แล้วก็ สี่สิบแปด รายเกิดขึ้นจาก Active Case Finding ก็คือไปไปหาในชุมชนนะครับ แล้วก็ สาม รายมาจากทางต่างประเทศนะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบสอง ระลอกนี้ก็จะเป็น สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ตั้งแต่เดือนธันวามานะครับ